ส่วนแรกว่า 23 ตุลาคมค่ะ เป็นวันปิยมหาราชนะคะ และหลายส่วนราชการก็มีการจัดกิจกรรมโดยเฉพาะจิตอาสาก็ลงพื้นที่พัฒนาพื้นที่นะคะ
ค่ะ อืม
ที่จะพาไปแลกกิจกรรมจิตอาสาถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2566 ค่ะเริ่มต้นที่จังหวัดพัทลุงก่อนเลยนะคะ ที่บริเวณท่านีรถไฟพัทลุง นายชัดชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนำหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสารวมกิจกรรมจิตอาสาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันปิยมหาราช โดยได้รวมกันทาสีทางข้ามรางรถไฟนะคะ แล้วก็รวมกันทำความสะอาดบริเวณโดยรอบทางตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้กวาดหญ้าแล้วก็เก็บขยะบริเวณที่นั่งของผู้พักโดยสารนะคะเพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลเป็นบรรยากาศนะคะ
ค่ะ
ที่เขาทำความสะอาดบริเวณรางรถไฟ
รถไฟใช่ไหม
นะคะ แล้วก็นานกำลังทาสี
อืม
ทางข้ามทางรถไฟอยู่ด้วยนะคะ
ให้เห็นสัญลักษณ์ใช่ไหมพี่โอ
ถูกต้องค่ะ
นี่ก็มีทั้งหญิงทั้งชายนะคะได้รวมใจไปช่วยกันค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะที่จังหวัดตรังนะคะ ที่จุดพักรถน้ำตกลานช้างถนนตรังปะเลียนหมู่ 6 ตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนายทรงกรดสว่างวงรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันปิยมหาราช โดยมีส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชน จิตอาสา904แล้วก็ประชาชนจิตอาสาจังหวัดตรังเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะคะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ความสมัครสมานความสามัคคีแล้วก็รวมมือรวมใจกันประกอบกิจกรรมสาธารณะอย่างที่เห็นก็ทำความสะอาด
ค่ะ ทัดพื้นทู่พื้นนะคะบางพื้นที่เนี่ย
พื้น ใช่เพื่อมันมีน้ำค้างอย่างช่วงนี้ฝนตก
ใช่ค่ะ
เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วก็เกิดความรักความผูกพันในสถาบันหลักของชาติ ศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์นั่นเองอย่างที่เห็นในหมายท่านรองเองก็ลงมือเองด้วยนะคะลงแรงคัดทูคัดทู
ใช่ค่ะ ก็คือต้องบอกว่าบางทีมันเป็นตะไคร่น้ำอาจจะมีการลื่นขึ้นมาได้นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะที่จังหวัดสตูลก็เหมือนกันค่ะบริเวณสระน้ำสาธารณประโยชน์บ้านไร่ทอนหมู่ที่3ตำบลท่าเรืออำเภอท่าแพจังหวัดสตูลค่ะนายสักกรากปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลก็ได้เปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันปิยมหาราชโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจและก็ประชาชนจิตอาสาก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างที่เห็นเลยนะคะโดยได้รวมกันบำเพ็ญประโยชน์ปลูกหญ้าเฟกทำความสะอาดเก็บกวาดขยะมูลฝอยตัดหญ้าแล้วก็ตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็รวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สวยงามสะอาดตาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
ใช่มันลื่นไง ก็เป็นกิจกรรมจิตอาสานะคะเพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลค่ะเนื่องใน
อืม
23 ตุลาคมวันปิยมหาราชนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ